อ่ะผัดให้เข้ากัน ครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับเหมือนเดิมครับมาพบกับผมช่อง Tonkaizen นะครับ วันนี้ก็กลับมาจากเที่ยวนะครับไปทำงานวันแรกก็ อยากกินเนื้อนะครับก็จะก็จะเป็นกะเพราเนื้อนะครับอันนี้ก็ให้แม่ค้าหั่นมาให้แล้ว นะครับมาดูวิธีการทำกัน ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเอามันของเนื้อนะครับใส่ไปในกระทะก่อนนะครับ เพื่อทำการทอดให้น้ำมันเนื้อออกมานะครับ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับเพื่อทำการทอดมันของเนื้อนะครับให้มีน้ำมันออกมาแบบนี้นะครับ ทอดอีกสักแป๊บนะครับให้มีน้ำมันออกมาอีกหน่อย ตอนนี้มันเนื้อเราก็ทอดเสร็จแล้วนะครับก็มีน้ำมันเนื้อออกมาแล้วแล้วก็แยกออกมาแล้วครับ เอาไว้ใส่ทีหลังนะ โอเคต่อมานะครับ น้ำพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้นะครับใส่ลงไปเลย ผัดจนเหลืองหอมนะครับ น้ำเนื้อที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ลงไปเลย ผัดให้เข้ากันครับ ผัดจนเนื้อเริ่มสะดุ้งไฟนะครับ มานี้ ต่อมานะครับน้ำล้างล้างโคกนะครับอย่าเพิ่งทิ้งใส่ลงไป เผาให้เข้ากันครับ ต่อมานะครับนำหน่อไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ลงไป อันนี้ป้าให้มานะครับ จากบ้านใส่ลงไป ผัดให้เข้ากันครับ ต่อมาผงนัวตามชอบนะครับ น้ำตาลทรายนะครับตัดรส ซอสฝาเขียว นิดหน่อยกาดูนะครับ ผัดให้เข้ากันเลยครับ ขั้นตอนนี้ชิมรสชาติดูนะครับ มาชิมรสชาติแล้วนะครับก็ของผมเติมน้ำปลาแล้วครับตัวที่ขอบหนึ่งรอบ ให้มันหอมนะครับ ผัดให้เข้ากันเลยครับเมื่อได้กลิ่นน้ำปลาแล้ว น้ำปลานี้ผมจะไม่ใส่เยอะนะครับใส่ให้มันหอม เวลาเรากินกับข้าวสวยแล้วก็ค่อยหยอกเอา ขั้นตอนสุดท้ายนะครับใบกะเพรา ใส่ลงไปเลยใส่เยอะๆก็หอมนี่นะครับใส่ดอกไปด้วย ฮะผัดให้เข้ากัน หอมมากๆเลยครับเมนูนี้ กินแบบเผ็ดๆสักนิดนึงนะครับทีเด็ด ผัดจนใบกะเพราสลบนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อย ปิดแก๊สได้เลยครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จัดใส่จานเรียบร้อยนะครับก็เป็นเมนู อาหารไทยแบบแซ่บๆนะครับก็จะเป็นกะเพราเนื้อใส่หน่อไม้นะครับ รูปหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ไงครับเพื่อนๆน่าทานไหมครับ โอ้เห็นแล้วหิวข้าวเลยนะครับราดข้าวสวยร้อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย